โกงมานี่
คุณกับพี่เต๋ยมา
ฉันบริสุทธิ์ใจฉันบริสุทธิ์ใจจ้ะ
ครับ
ว้ายอะไรอ่ะรู้เยอะมันไม่ช่วยอะไรมึงหรอกมันไม่ช่วยอะไรมึง อ้าว
ดีคิด
ในที่สุด
My goodness
เราก็เป็นละ
กูหูดูโอเวอร์
ลดลดแล้วเราทำไงถึงจะได้เงินอ่ะอ๋อเราต้องเปิดไอ้นี่สีแดงใช่ปะ แบบไม่ต้องทำ quest
ใช่ ใช่งั้นเรางั้นเราต้อง move เอ่อ proof ให้กันนะ
ยังไง ตานี้ใครเป็นยังไงบ้างครับนะโอ้ยฉันไม่อยากทำรูปเลยใครก็ได้ทำรูปที
ไม่ต้องนับแล้ว โอ๊ย
ทำลายดีกว่าเกือบกดเนี่ย
อีโด
เกมเกมให้กดอะไรไปได้หรือเปล่า กดซิ
เหลือ quest ให้บ้างคุณนะ เอา quest ง่ายๆเหลือให้บ้าง
มา
ลองกดดูลองกดดู
อุ้ยฉันลืมจะไปร้านค้าก่อน ร้านค้าร้านค้าร้านค้าเอาของก่อนเอาของก่อน
เกมที่มันชอบถาม
ฉันว่าสิ่งที่ต้องเตรียมนะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็ต้องคืออะไร
โอ้ยฉันได้แล้วตุ๊กตาสิงกบาล
โมนิก้ากินเลือด
หรอ หรอ
พุงเนี่ยกินอะไรก่อน
อ้าว
เชื่อคนง่าย
พี่สวยใส่ร้ายแบบนี้ต้องคือคืออะไรอ่ะ
ไม่จบเลือดหมูโมนิก้ากินเลือดหมู
อ๋อเปลี่ยนเร็วเนาะแปลกๆนะพี่สวยแปลกๆนะ
ทำได้ไหม
เลยกินเลือดไปได้เลยน้องมีที่กินเลือดปะ ถ้าจะไม่ผิดแถวแถวแถวนี้ก็มีคนแถวนี้ต้อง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  เลิศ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  ปิดปากทำไมอะอย่าเพิ่ง ยังไม่ทันเริ่มเริ่มรอบแรกเลยคุณนา เลิกตีกันค่ะ ทำอะไรทำอะไรพี่สวยทำอะไรตรงนั้นอ่ะอ้าวทำอะไรอ่ะ Power Make up มานี่ พี่สวยไม่อยากให้พี่สวยให้พี่สวยลงไปไม่โมนิก้าอุ้ยโมนิก้าเขาสีเยอะอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยรอดนะ ดิมรอด แล้วไป ไหน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีใครบ้าง ฝั่งนั้นมีคนสินะฝั่งนี้มีคนเดินสินะมานี่ไปไหนเจอเซ็ต เจอเซ็ตเจอเซ็ตอ่ะเจอเซ็ตอ่ะพังก่อนพังก่อนนี่ทำลายเลยไว้ก่อนเลยอันดับแรก พังด้วยอันดับแรกนี่พังให้หมดเข้าประตูผีเอาอีนี่กระโดดลงไปอีดอก พี่สวยไม่เอาไม่ครับพี่สวยอะยังไม่อยากครับพี่สวยอะ พี่สวยยิงกูนะเอาเลิศ ทำดูทำถูกทำถูก เก็บพี่สวยไว้ก่อนนะให้พี่สวยมันดูเป็นคนร้ายให้มากที่สุดพยายามใส่ร้าย อีดอกพี่สวยเมื่อกี้อยู่กับบริการใช่หรือไง
ไม่ใช่
เมื่อกี้เราอยู่กันใครบ้างนะเมื่อกี้พี่สวยต้อต้อใครไม่รู้อ่ะพี่สวยต้อใครอ่ะ พี่สวยต้อใครเมื่อกี้หล่อนต้อใครเอ่ย
ยามาโตะ จะกระ
เราเราเมื่อกี้โมนิก้าตายใช่ไหม
ใช่
เอาและพี่สวยกับยามาโตะเหรอ
เธออันนี้
ไม่ได้อยู่กับโมนิก้า
เธออันนี้คืออะไรวะ
ใครบอกว่าหล่อนอยู่โมนิกับโมนิก้า
ไม่อยู่กับโมนิก้า
เมื่อกี้เมื่อกี้ยามาโตะไม่มีโมนิก้าหรอเมื่อกี้ที่ที่ที่ต่อต่อกันมีหลายคนอยู่นะอ๋ออุ้ยอยากได้ที่ อุ้ยตกใจ เว้ย
ไม่มีปืน
เออ แล้วกูจะทำ quest ทำไมอีดอกเริ่มกูจะทำ quest ทำไม หาเงินได้หาเงินได้ ไม่มีคนเนาะ นี่แน่ ไม่มีใครรู้จ้ะ <laughs> มองซ้ายมองขวาไม่มีจ้ะนี่แน่ทำทำหวานเลย หวานเลยคุณน้าคุณน้าอยู่ไหนกันเนี่ย
ช่วยไม่ต้องไม่ต้องกดอีเดี๋ยวมันไม่ได้ชุบ
เธอ quest มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วว่าดูดูตรงไหนได้ปะ ดู quest ยังไงอะเธอ
อุ้ยใครกินเปรี้ยว
โอ๊ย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  อีดอกอีพี่สวยอีพี่สวยอีพี่สวย มีใครบ้างตอนนี้มีใครบ้างอะ เอาดีๆโอ๊ยไอ้ดอกมันแปลงแล้วต่อหน้าต่อตากู เฮ้ยเอ้าอีอย่าอย่าอย่าเอ้าเอ้าอีดอกเลยอย่ามาเอ้าเอ้า หรออยู่ไหนเดี๋ยวเซอยู่ไหนเอ้าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอ้ยมาเนี่ยเจ้าเจ๊เดี๋ยวซิวิเดี๋ยวเจ๊เอียดกูสามโมยเจียวเจี๊ยกูจะมาฆ่าเจียวเจี๊ยทำไมวะเฮ้ย แกไปเจียวเจี๊ยไปแต่เดี๋ยวเจี๊ยไอ้นี่ความร้อนวิธีอีทีกำลังจะอะไรละโอ้ยอีดอกอย่ามาอย่ามาช่วยด้วยช่วยเอ้าโอ้ยอย่าโอ้โห อุ้ยอีดอกเกือบอีดอกเกือบแล้วเมื่อกี้กู Teleport ออนไลน์ค่ะ teleport ออนไลน์ค่ะไม่รู้ไม่รู้ค่ะ teleport ออนไลน์ค่ะ teleport ออนไลน์ซ้ำๆค่ะจับไม่ได้แล้วดิจับไม่ได้แล้วดิ อยู่นี่อีนกลองรู้ได้ไงนะรู้ได้ไง ไอ้ใครถ่ายกูวะ อีนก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 วิ่งเร็วมากอีนกวิ่งเร็วมาก มันว้าอีกแล้ว อีนกวิ่งเร็วมากอย่าคุณนายอย่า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 ทำฉันอย่าทำกูอย่าทำกูเอ้าเอ้าเออเออเป็นเออ
อุ้ย
โอ้ยอีดอกเอ้ย
พี่สวยเป็นแน่ๆพี่สวยกับนก
รู้ได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นี้อยู่ใกล้ๆกับพี่สวยกับนกแล้วนางวิ่งมาวิ่งมาล่างอ่ะ
เออเมื่อกี้ใครเมื่อกี้ใครใส่ร้ายใครนะ แล้วกูทำ quest ทำไม
พี่สวยใส่ลายนี่
พี่สวยเมื่อกี้อยู่กับใครนะเมื่อกี้หล่อนอะไรนะ
พักค่ะ
เมื่อ
มา
เมื่อกี้
กี้หล่อนบอกว่าใครนะเมื่อกี้หล่อนบอกว่าใครนะ
เดี๋ยวเส้น ตอนตอนที่ฉันโดน
พี่สวยมาเข้าห้อง
ฟังครับเดี๋ยวเส้น
มาห้องพิสูจน์ มาเรามาเข้าด้วยกันไหม
มาค่ะ เถอะไม่เอา ฉันไม่เข้ากับเสี่ยวเจี้ยนเพราะว่าเสี่ยวเจี้ยนเป็นแน่นอน
มา ไม่นี่ไม่ได้เป็น
อะไรดีวะ
หนูวิ่งมาจากลิฟต์
อืมเอานี้ดีกว่า
อะไร
เอาไว้ล็อกเงิน
ห้องตรงไหน
กลับ
ห้องอยู่ไหนวะ โอ้ฆาตกรอยู่ในกับฉันสองคนมามาคุ้มกัน
กลับ
ห้องอยู่
ฉันหน่อย
แป๊บนึงขอช็อปก่อนอย่าเพิ่งคุ้มดิ
ไหนอ่ะ
ขอช้อปปิ้งก่อนค่ะคุณน้า
ไม่แล้วเราสองคนนี้คือโบยกันเองเหรอหรือยังไง
ไม่
เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอช็อปกันอีดอกอย่าเพิ่งยิงกันหลักเขา
อุ้ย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 
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นนี่ไม่ได้เป็น
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเส้นเป็น
เชื่อใจเอ้าเมื่อกี้เธอบอกยามาโตะไม่ใช่หรอ
ไม่บอกตอนเมื่อกี้ฉันโดนยิงตรงนี้ใช่ไหมแล้วเตี่ยวเซียนวิ่งมาจากประตูนั้นแล้วมันมีคนติ๊กกินเลือดจากนอกประตูนั้นค่ะ
อีพี่สวยอีดอก
แล้ว แล้วยามาโตะมันจะเป็นได้ไงเพราะในเมื่อยามาโตะมันตายไปแล้ว
อีกคนนึงคืออีทิพย์
อีทิปอะไรอีทิปวิ่งเอา
อ๋อเหรอ โอ๊ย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 
ค่ะ
โอ๊ย
อีทิพย์
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรทำไมเธอทำไมเธอตีทิพย์อ่ะ
อ้าวก็บอกเป็นอีทิปไม่ใช่เหรอ
แป๊บนึง กิมหวยทำไมเธอ
ใคร
ก็
ฆ่าคน
เธออย่าเพิ่งเธออย่าแล้วเธอไปต่อยทิพย์แบบไอ้นี่ไปไม่ได้ยังไงอ่ะ
บอกเป็นอีทิปไม่ใช่เหรอ
กิมหวยเธอฆ่าคนแปลกๆนะ
เธอทิพย์ทิพย์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบดอีทิพย์อย่าเพิ่งบดอีทิพย์เธอ กิมหวย
ไปนึงนำซื้อปืนนำซื้อปืนกุ้งนำซื้อปืน
นะ
นำซื้อปืนนำซื้อปืน
จัดการกิมหวยก่อนอันดับแรกอ่ะไอ้อย่ายิงกูไอ้
กิมหวยเป็นกิมหวยเป็นกิมหวยเป็น
ไอ้อะไรอ่ะเอาน้อง สรุปใครยิงใคร อืมอืม
ก็โอ้ยไม่ใช่
ทิพย์ทิพย์ทิพย์เอากิมหวยเลยเอากิมหวยเลยเนี่ยเอากิมหวยเลยเอากิมหวยเอาให้ตาย เอ้า เอ้า อุ้ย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 ช่วยช่วยช่วย เดี๋ยววะ กิมหวยอยู่ไหนอ่ะกิมหวยอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวนะมันสามารถคืนร่างได้ปะ มันสามารถคืนร่างได้ปะอุ้ยฉันหยุดวิ่งทำไมอ่ะอุ้ยทำไมฉันวิ่งช้า ถ้าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ ฉันปีนนี้ไม่ได้นี่หว่า โอ้ยดอกไปเนี่ย ฉันต้องหาเออฉันต้องกินเลือดแล้วก็ต้องไปยิงดวลกับกิมหวยหรือไม่ก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ เอาอีกุญแจล็อกนางก่อนให้เพื่อให้นางทำอะไรไม่ได้ คือร่างได้ปะ ฉันคือร่างไม่ได้ว่ะ ตอนนั้นกิมหวยน่าจะจูแล้วกิมหวยยิงปืนแม่นมาก ฉันต้องไอ้นี่ดีๆละ ใคร เสียงใครวะ เดี๋ยวฉันต้องฉันไปรออยู่ร้านค้าก่อน ฉันไปรอร้านค้าดีกว่าร้านค้าอยู่ไหนนะ ร้านค้าอยู่ตรงนี้โอเค เร็วดิเร็วดิ เร็วดิ กิมหวยอยู่นู่นกิมหวยอยู่นู่น ฉันต้องวิ่งไปล็อกนาง อ้าวอี
โอ้ย
อีเยอะมากอีดอกอุตส่าห์ยอด
วาโลแรนต์โกมาก
กูจะขับกุญแจซะหน่อย เกมหวยฝากที่เหลือด้วยนะฉันรู้ว่าเธอจะจัดการหมดที่ให้เคปะ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีจ้า
สบายดีกันไหมได้ยินเสียงฉันปะ
เดี๋ยวผัวหล่อนก็มาฆ่าหล่อนจ้ะ จำคำนี้ไว้
ไม่มีผัวฉันไม่จะไม่ฆ่าฉันหรอก
นี่ไงมันอยู่นี่ มันอยู่นี่
ใครใคร
ไฟมันอ่า
ข้างบน ร้านบนเนี่ยเนี่ย
แฮปปี้ ไม่โอปะ ดอนโอเคมากๆ
โอเค
เจ๊หัวโปกมันอยู่ไหน
กูเกือบเปิดใช้แล้วเมื่อกี้
happy happy อีกแล้วอีดอก
จับไป
เอออีกแล้วเดี๋ยวก็โดน
จับไปบูชายัญทั้งคู่เลย
เดี๋ยวก็โดนล่าสังหารอีก
ไม่กูจะใส่
เอาเดียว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 ดิ
เอาเร็วเลย
มันอยู่ไหน
อยู่ไหนนั่งอยู่ไหนอะพี่สวยอยู่ไหนจ๊ะมีของจะให้น่ะ
มันต้องมาพิสูจน์ตัวตนต้องมาพิสูจน์ตัวตน
อยู่ที่เดิม
โยนของให้ได้ปะ นั่งอยู่ร้านค้านั่งอยู่ร้านค้า
ได้ โอ๊ยไม่ต้องฉันต้องไปหลังตรวจสอบตัวอะไรไม่รู้อะ
ปี้ปี้ปี้เลยอีดอก happy happy
จัดการยังจัดการสถานหมู่ยังรอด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  ไม่เธออยู่ไหนพวกเธออยู่ไหนอะพวกเธออยู่ไหนอะ ฉันยังอยู่ดีนะคะคุณอาอย่านะคะ ฉันมีล่องหนนะคะ เหมือนมีคนตามมาว่ะ วิมีวาร์ปแล้วว่าน้อยอ่ะ ได้จุดเดียวกันเวอร์ ไม่ อีดอก
เฮ้ย
โอ๊ย
มึง มันวิ่งผ่านกูไปหมดเลยเออปุ๊
รหัสอะไรอ่ะ
แปดศูนย์ห้าสามแปดศูนย์ห้าสาม
แต่ศูนย์
ก็
ลดลดลดปลดล็อกแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
ฉันปลดล็อกประตูอยู่ตรงนี้เธอ
หลังเธอหลังเธอโมนิก้าหลังเธอหลังเธอ
เอาเหรอข้างหลัง
Decontamination ready.
เมื่อกี้มันมีห้องสแกนอะแต่เรายังไม่ได้ใช้เราจะใช้กับใคร
ไม่รู้อะ สงสัยใครอะ
ถ้าใครอยู่คนเดียวนี่เข้าปั๊ม นั่นใครด่ะ ใครอยู่ข้างนอกคนเดียววะใครอ่ะเข้าปาก ไม่มีนะ ไม่มีจ้ะ <laughs>
ไม่เอาแล้ว
มามากดตรงนี้ก่อนมากดตรงนี้ก่อน
กดอะไรอ่ะ
ไหน
ทำไมกลัวทำไมฉันไม่รู้สึกได้กลัวทำไมนะ
เอาดิไปดิ
Decontamination.
เอาเราจัดการไม่สวยเลย
เลยเหรอจัดการยังไงจัดการยังไงอะจัดการยังไงอะ
อ้ายไม่ใช่กู ไม่
นี่แน่
ไม่เพื่อกู
รอเล่นแม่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 รอเล่นรอเล่นหยอกหยอก
โต มาเขาก็สแกนกับฉัน
ว้าย อะไรวะ สาม เป๊ะไอ้วิสวยอืม ใช่ปะวะ ตรงนั้นสองคน อีโรอย่าเข้ามา ช่วยด้วยโมนิก้าโมนิก้าอยู่ปะโมนิก้าโมนิก้าอยู่ปะ โมนิก้ายังอยู่ไหมโมนิก้า เดี๋ยว พี่สวยอยู่ปะเนี่ยอีพี่สวย โมนิก้าช่วยด้วยโมนิก้าอยู่ยังรอดปะ ทิพย์ยังรอดไหมทิพย์ โลกเรียกแฮปปี้ก่อนดีหรอ ลากใครไม่ได้เลยอ่ะลากใครไม่ได้เลยอ่ะ นอยอ่ะลากใครไม่ได้เลยอ่ะ ลากยากมากลากยากมาก กูวิ่งช้าเลย อืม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  เอาตายอีดอกตัวปลอมเหี้ยมาก ทุกคนอีดอกเอ้ยอย่ามาอย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้ ว้ายว้ายว้ายอะไรอะไร ไม่อีดอกเอ้ย
เฮียกูกับตาย
แล้วโมนิก้าอีดอกแล้วโมนิก้าไม่พูดกันเลยอะ
โป๊ง
แหมแหมครั้งที่แล้วแอปตอนที่แล้วแอป
โป๊งมานี่
ไปไหนอีก
ปุ้งกับพี่สวยไปมาปุ้งกับพี่สวยมา
ได้ ฉันบริสุทธิ์ใจ
เอาไป
Comparing genetics.
ฉันบริสุทธิ์ใจจ้ะ
มาสแกน
ว้ายอะไรอ่ะเอ้ยพี่สวยเป็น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 เอ้ยพี่สวยเป็นพี่สวยเป็นเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่สวยเป็นพี่สวยเป็นเอ้ยพี่สวยเป็นพี่สวยเป็น
อ่ะอีปู
พี่สวยเป็นพี่สวยเป็นช่วยด้วยอ่ะเอ้ยเอ้ยพี่สวยเป็นเอ้ย เอ้ยเอ้ยพี่สวยเป็นพี่สวยเป็นอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยพี่สวยเป็น
ล้มล้มมาไม่ล้มอีเหี้ยอีปูอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่อยู่บนชั้นสองชั้นสองมันกระโดดลงไปมันไปข้างหน้า
อ้าวอ้าวพี่สวยเป็นพี่สวยอย่ายิงพี่สวยอย่ายิงพี่สวยเป็นอ้าวอ้าวอ้าว
พี่สวยเหรอ
อ้าวพี่สวยเป็นพี่สวยเป็นอ้าวพี่สวยเป็นอ้าวอย่า happy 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 help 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 happy อ้าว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 ช่วยด้วยอ้าวโดนบูลลี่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  โดนบูลลี่ happy ช่วยด้วย happy กูไปข้างนอกแล้วจ้ะ อ้าวช่วยด้วยโดนบูลลี่อ้าวอ้าวมึงตายนะตายกันได้หมด เปิดเลย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน แล้วตอนที่เหลือด้วยนะกิ๊บหวย
ช่วยกันฆ่าเลย
โอ้ยต่อไปอีสัตว์นี้ ไอ้อีพี่สวยยังทำแบบนี้ อีพี่สวยดอกทอง สอนนะ
เอาตายแล้วใครบอกว่าฮาวเมื่อกี้
เอามันยิงฉัน
อ้าวเหรอ
เออ
มันไล่ยีปุ๊บมันโดน
อืม
อะไรนะ
สองคนเลยเหรอเอาไปเอาไปเอาไปล่าแม่มดแล้วตีไป
ล่าเลยล่าเลย
เดินขึ้นมา
เอาแล้วปุ้งอะ แล้วปุ้งอะ
ต้องอย่าอยู่ใกล้นาง พยายามทำอีแดงๆไว้แต่เห็นร่างคือเลิศอยู่นะ มีห้องนี้อีกปะ อุ้ยอีดอกกดทำไมล่ะ มาค่ะ มาค่ะ แผ่นดินไหว ความปั่นป่วน มาเด้ มาเด้ ไหน อีพวกรู้เยอะอีทิปเนี่ยตัวรู้เยอะ รู้เยอะมึงมึงมึงรู้เยอะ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 มันไม่ช่วยอะไรมึงหรอกมันไม่ช่วยอะไรมึง <laughs> ฉันจัดการทิปไปแล้วอีมวยฝากเธอซื้อใจไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะพยายามหนีแล้วพยายามทำให้นี่ให้เร็วที่สุดดื่มเลือดดื่มใจเนี่ย <laughs> ไม่มีแล้วหรอวะอุ้ยนี่ไง เลิศ อุ้ยอุ้ยเปิดสวย เลิศ โป๊ะ แปลงร่าง ไหนวะช้า ชั้นสองกันปะ เหมือนจะอยู่พวกชั้นสองกัน ทีนี้ตัวปล่อยปะเนี่ย มานี่เลิกอีดอกรู้เยอะรู้เยอะแค่ปิดปากนิดหน่อย
จบบริบูรณ์เลยอ่ะ
<laughs> คืออย่าใส่ร้ายกันได้ปะ
อืม เอียโอ้ยยิงไม่มีใครเอียเธอยิงไม่โดนสักคน วิ่งไล่ยิงช่ำ
ไม่แล้วอีเนี่ยเขาตามติดอีปงมากนะแต่ยิงไม่โดนเลยสักนัดหนึ่งอี
แล้วกระสุนหมด
<laughs>
มันมาก
Look, it's a new me, switched it up, who's this? 우리 봐, new jeans, so fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날 드디어 Time to step out, 또 한 번 더 Ready for sure to have some more.